ตึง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 
นี่หยัง
คุณดูพี่น้อง สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิมค่ะ
ครับแสดงเมานำครับ
เพิ่นเกี่ยวเขาล่ะ
เด้
เบิ่งดูดิพี่น้อง
บ่มีละ
บ่มีเขาบ่มีหยังสาวเสริมก็ยังดูล่ะขยันพาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดอยู่ค่ะมาฮอดก็ได้เต้นรถตามซ้อนตามซ้อนพี่น้องกำลังปุ๊ปิอยู่ออกได้จังไดเนาะ
เหลือทงเดียวดิเหลือทงเดียวอีก
ฝนก็บ่ตก เดี๋ยวทงเดียวนี่ล่ะอุ้ยมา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 
พี่เสย
เห็ดงามกระดอกกระเดือก อ๋อมึงเนี่ยออกเป็นมูบกระดอกพุ่นน่ะพุ่นน่ะ อื
อืม
ม
งามเลย
คอนี่หน่อยก็มีแต่ว่าสำนีสิเก็บก่อนเด้อค่ะเพราะว่าเขาเจอแล้วเขาก็เอาโลด เห็ดก็สิบ่ดอกใหญ่หลายเนาะเพิ่นก็หมดละ
หาไปมันแล้วเนาะ
ปลายเห็ดละ โอ้ย ว่าสิบ่กิน เล็กสิได้กินอ่ะอืม เงาเพิ่นเป็นเงาแต่ว่าเพิ่นออกมาบ่ได้เพิ่นขาอันนี้ นี่มาตัดไปน้ำก่อน ตายเนี่ยห้องข่อยก็บ่ได้เอามา กำลังเป็นตาแซ่บ ดูพี่น้อง อืม พอมีแนวห้องกับตานี่คือจังว่าเก็บเห็ดนี่บ่ม่วนรถที่เสริม อืม โอ้ มือสั่น เก็บอยู่ทุกอันนั่นก็บ่ได้ว่าเรื่องจากเทื่อเด้อพี่น้องเด้อกับมือสั่นคือเก่า เห็นปะ
เห็นอยู่
เพื่อให้อันเพี่ย
นี่
จับดีๆเลย ให้ว่าเพิ่นดอกไงเพิ่นก็สิบ่ดอกไงดอก
นั่นต้องเป็นดอกไปแล้ว
เพราะว่า ดอกปลายเพิ่นละ
คุณ
ดอกน้อยหลายเฮาก็บ่ได้เอาเด้อพี่น้องเฮาก็จงไว้ให้เพิ่นเนี่ยถ้าผู้ใดสิได้ละบัดนี้ โอ้ย มือขนมือใหญ่เวลาเจอเห็ดอีหยังน้อยๆนะมึงดู เฮิงสั่นบ่เข้าใจเจ้าของคือกัน พี่น้องก็บ่เข้าใจสาวเสริมก็บ่เข้าใจคือกันเด้อค่ะเป็นหยังสาวเสริมคือดีใจคือสั่นก็บ่รู้ อืม คันเห็นเห็ดเนี่ยมันเป็นโลดอยู่ดีๆมือใหม่สิแบบสั่นดีใจ อยู่ใต้เพบัมเฮ้ยโอ้ยอยู่ในหูก็มีเด้อกวนออกกัน อืม งามกระดอกปะ
มันไปอีหลีเนาะเฮ็ดไปแล้ว
อืม เห็ดปลาย ปลายต่อเพิ่นบ่ได้หว่านปุ๋ยละเห็ดก็บ่ได้กินปุ๋ยน้ำเขา เพิ่นก็แล้วแต่สิเกี่ยวล่ะ ว่าหั่นเห็ดก็สิใหญ่เพิ่นได้กินปุ๋ยจังว่าเราเสริมวิเคราะห์เอาเด้อค่ะจะแม่นหรือบ่แม่น อ้าวพี่น้องมึงดูกำลังงามโอ้งามบ่พี่น้องมึงดู หนึ่ง ตกขนาเอารถ
รถไปแล้วล่ะ
อืมพี่พี่พี่
อืม
โอ้เป็นดอนเป็นดอนเลยค่ะโอ้นะพี่น้องโอ้นะบ้า เก็บขึ้นไปก่อนนะ
เดี๋ยวมาก่อน
ขาค่อยจ้างบ่ไหว ค่อยไปซ่อม
อืมเดี๋ยวอีกน้อง
อืม เงาหนึ่ง หมามือใหญ่กว่านี้กับได้อยู่แต่ว่ามันสิบ่ถือมือเฮาหมานก็สิ
เดี๋ยวติดต่อ
แล้วก็ก็สิเหลือแต่ต่อ โอ้ยอยากให้เป็นมือเก็บเห็ดได้ลมๆเสียเนาะบ่ำเนาะจะมันมีแหง บ่ฮ้อนบ่เอา พอกันหมดพี่น้องหัวตะเกิดกระดอกกระเดือ เกิดเมื่อคืนนี้ ก็ถือว่าตามคาดอยู่นี่แหละเนี่ย มื้อนั้นหมดเสือหมาแม่นบ่ ว่าเพิ่นจะบ่เอาน้ำแล้วเพิ่นลอยยอเอาน้ำใส่น่ะเนาะ ก็เลยออกนะค่ะ เราต้องเบิ่งให้เป็นพร้อม เอโอ้โหเหงาหนึงอีกแล้วบ่ำ
ไหนดิ
เห็นบ้าเดี๋ยวได้เบิดนึงเอาไปอยู่พี่กันเจ้า อืม เฮ็ดน่ารัก อืม บานก็บ่ใหญ่เด้ค่ะบานก็แต่ว่าก็สิดีกว่านี้อยู่คันบานเขาก็ได้เติมเนื้อเติมตอนกัน อันนี้กำลังแซ่บ ขาก็สิอ่อนๆเบาๆละ หมดฤดูเพิ่น วันนี้รอฝนตกบัดนี้เนาะบ่ำเนาะ แต่ว่ามื้อนั้นฝนลอยอยู่กำลังสั่งใจกับนายหมูดำอยู่จังว่าสิลอยไปจอบอยู่หม่องดอนมานเฮาอยู่บัดสะดอกฝนลอยมื้อนั้นแต่ว่าขี้ดินนั้นบ่เปียกย้อนน่ะเนาะแต่ว่าบ่บ่ำ
เนื้อมันมีห่างใหม่เด้
อืมแต่ว่าเพิ่นเว้าอยู่ที่ว่าพายุสิมาเนี่ยค่ะต้องระมัดระวังเสริมก็บ่อยากให้มาดอกอยากให้ฝนมา พายุมาน่ะน่ากลัวเฮาอยู่นาบัดเนี่ย พายุแต่ละปีต้องมารอลุ้น พูดน่ะเห็นบ่ อืม อืม สองดอกอีกค่ะโอ้ยได้เก็บเห็ดนุ่มเห็ดน้อยได้บ่แม่นเห็ดนุ่มอีกผู้ใดพี่น้องคุณดู พูดน่ะงามงาม
นี่
อืมพี่น้องดู คลิปใหม่ล่าสุดเด้อเนี่ยพี่น้องเด้อเพราะว่าเสริมลงคลิปใหม่ทุกมื้อไป อืม คลิปใหม่ทุกวัน นี่สิได้เล่นสงกรานต์แล้วยังได้เก็บเห็ดอยู่นี่เห็นบ่พี่น้อง จังน้อยแล้วสงกรานต์นี่ จังว่าเป็นจังบุญ สิได้เอาเห็ดออกเนี่ยกับใครพี่หมอนเพิ่นสิเฮ็ดบุญใหญ่ก็เลยอยากได้เห็ดไปแกงสู่แขกกิน เอ้ยอยู่ในหูไปบ่พูดน่ะเห็นบ่
ต้องเป็นพันพันหน่อย
แกงตื้มกันแกงกินฮอบอยากกินนี่มื้ออื่น แกงซุ้มนี่นะ <laughs> นี่หน่อยนะเนาะ เป็นกัวพี่น้องดู
อันนี้ก้อนก็เพลงพี่น้องมึงซื้อน้ำลงไป
อืม นี่นี่เห็นปะค่ะ อืม อืมเอ้ยว่าแม่นนั่นดิพี่น้องเป็นกีนะดิ ไอ้หมายถึงว่าคือต้องแบบว่าเพิ่นรุ่มเป็นแบบเป็นบ้าวน้อยเป็นสาวน้อยล่ะพุ่นอ่ะ
เดี๋ยว
มันเบิ่งดูออกครับออกเนี่ย
โอ้
มันซอยเขาเนี่ยว่ามันเป็นมืดปะเนี่ย เบิ่ง เก็บขึ้นไปก็ค่อยๆเสียนขากะเว้าเมื่อเด้พี่น้อง เว้ากะเว้าเด้อ มีเฮาเก็บก็จังว่าบุญจังว่าบุญสาวเสริมเด้ บุญสาวเสริม พอได้เก็บได้เล็ม โอ้ยขาเบาเมื่อละบำนี่ยังกับบ่แม่นยามแต่ว่าฉันก็อยากออกสินะเนาะ
แม่นครับ
<laughs> ไม่อยากกับบ่แม่นยามแต่ว่าฉันก็อยากออกอ๋อปีนี้น่ะสาวเสริมสอบถามสาวนะน่ะเนาะดีใจแทนเพิ่นพี่น้องขาเพิ่นหยังก็ได้เงินกระดอกกระเดือเนาะบ่ำเนาะเข่าเพิ่นงามปีราคาเข่าก็ไปแต่ฟังแน่แปดบาทยี่แปดบาทสี่บ่ลงใครอยู่
เขาบ่เคยอยู่มันบ่ฮ้อมกันไปเบิดเพิ่นมือแล้วออกเทื่อมันบ่หลายเนาะ
โอ้โหหลายบำพุนะเนี่ย
ใช่โอ
พี่น้อง้ พี่น้องพี่พี่น้องพี่น้องเปิดใบไม้ออก
อืม แม่นแล้วน่ะ
หลายแมนเหมิดบำเอ๋ยบำเอ๋ยแมนเหมิดนั่งกัน
นี่ วันนี้ก่อน
เดี๋ยวขากับบ่ไหวซุมือนี่นะอืมทั้งบ้านมื้อนี้ เอฟซีเพิ่นมาแต่อุดรบนหยังก็ท่าบ่เพิ่นเห็นเสริมถือกระต่ายเห็นเพิ่นว่าเอ้าเจ้ายังสิไปเก็บเห็ดอยู่บ่สาวเสริมซั่นอ้าวสาวเสริมก็บ่รู้ว่าสิออกดอกแต่ว่าก็มาเนี่ยค่ะมาแล้วก็เป็นจังซี่คันเพิ่นไปเบิ่งอันหยังก็คลิปเพิ่นก็อาจจะบ่เชื่อเฮาซ้ำเนี่ยเนาะบ่ำเนาะถ่ายทุกมื้อเด้อพี่น้อง
นี่นี่นี่
พุ่นน่ะดู
ยังมาเบิดอีกพุ่น
อือ
พุ่นใหญ่เอาไปพุ่นครับ
ดอกใหญ่เด้คันแม่นนี่เนาะก็สิได้เนี่ยบ่แม่นเห็ดฝนเด้อค่ะนี่ยังเป็นเห็ดนาปังอยู่ทงนี่เพิ่นนั่นเห็ดหลนไปหยังก็เขาเอิ้นน่ะเห็ดนาหลุนโอ้เห็ดเว้าหมดละมันไม่ยามเพิ่นไว้ล่ะเนาะนู่นพี่น้องใหญ่ก็สิซ้ำเห็ดหยังก็เห็ดเฮาซื้อสิบบาทอยู่นำถุงอะนะบ่ำเห็นบ่เขาเอิ้นเห็ดหยังขาวๆหั่นน่ะซ้ำนั่นล่ะใหญ่สุดละเดี๋ยวนะเห็นบ่อืมอืมงามบอกไว้ก่อนเด้อพี่น้องบ่แม่นเห็ดยามฝนเห็ดนาเขาเนี่ยเห็นว่าขาดมีน้ำอยู่ตรงนี้หม่องเห็ดใหญ่ดีดิแต่ว่ามันหมดเสื้อแล้วค่ะนี่ล่ะคันเป็นเฒ่ามาเนี่ยเห็นบ่เออหยังก็ใหญ่มาก็ซ้ำนี่เนาะบ่ำเนาะนี่
ย้อน้ำ เบา แม่นบานละ
เด้ออกต่ำเพราะว่าน้ำมันบ่สูงโกนหมดดิน่ะเด้
นี่เลยโอ้ยเป็นเงาเลย
อืมได้แกงเห็ดบักใหญ่โอ้ยโอ้ขาเบาหมดเนาะหมดยามคักดูโอ้ขาเบาหมดบ่
มันลมเย็นดีเนาะ
พายุมาหาซ้ำนี่พอดีเนี่ยเนาะบ่ำเนาะ
เอาเต้นฝนน้ำมานะ
หาซ้ำนี่กับฝนจ้าคันพายุมาอีกก็เลยแนะนำไปก้นจะบอก
ไปเราไปมึงเนาะ
เกิดอยู่ที่พี่น้องมันจะเกิดขึ้นกัน หูเดียวนึงค่ะอันนี้เพิ่นจะดูดกินน้ำน้ำสระ นี่เนาะ
อืม
ดอกกระเตก ดูพี่น้องงามงามอันนี้ถ่ายคลิปสั่นก็เลยบ่ได้พี่น้องเบิ่งน้ำกัน
งาม
ออกมาออกมาแล้วละเออว่าหูนี่หูแน่นอน อืมพี่น้องพูดนะ
งาม
โอ้พี่น้องกะงามบ่เอ้ยกำลังงามเงาหนึ่งพูดนะ โอ้ย อันบ่เบิ่งดีๆเขาก็บ่เห็น พูดนะ กำลังสวยค่ะ จะได้แกงอีดีได้นี่พายุมาบ่เขียดกับห้องด้วย <laughs> ห้องดีดีอะไรเด้
นี่ดิ
อืม มันพือไปน้ำถนนกูเด้ออยู่ในหญ้าออกมาบ่ได้พี่น้อง เห็ดอยู่นี่เพิ่นออกอยู่ในหญ้า ต้องนั่งเบิ่ง งามนี่คันบ่ทองงูเหยียบบ่เห็นเด้นี่ นี่บ่ อืม สามดอกพี่น้อง โอ้ก็เป็นเฮาบ่มาเน่าเด้อนี่เด้อถึกฝนน่ะบ่ถึกน้ำ กูน่ะมาลำบ้านได้บ่เป็นตะม่วนแท้ เพิ่นสิบ่ออกเพิ่นลอยออกอยู่ นั่นบ่คันอยู่จื้นน่ะสิเป็นจังซี่ ไปรื้อปานนี้ออกนี่ค่ะบ่เป็นหยัง ไปแกงตื้มกันที่ว่าเน่าแล้วก็เก็บเด้มันอืดเอาโลดยะ
อืม
อืม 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 โอ้ยสิได้นั่งพื้อเบิ่งเพิ่นออกอยู่บ่ำลอยออกอยู่เปียว้ายเปื่อยซ้ำบ่
อยู่ไสเด้อ
อืม อืมน้องกำลังงาม เอออย่าตกน้ำเด้อ โอ้เปียแบบ มันปิดจัง นะ อืม
เนี่ยมันเลย
อืม อืม ปุ่นน่ะดอกน้องหนาปุ่นน่ะ โอ้ บึ้มสงสาร เนาะ
แล้ว
เอาน่าจะเน่าบอกไงเนาะ
แล้วก็มาอยู่
มีอยู่ อืม อืม กำลังงาม กำลังสวยค่ะ นี่พี่น้อง เกิดอยู่กลางพนา อืม อืม อืมนี่หูนี่ค่อยออกปุ่นนะ อืม พี่น้อง
อิหยัง
นะเห็นผักกาดหญ้าผักกาดหญ้าพี่น้องเนาะป้งเสย อืม มาไว้กินกับป่นจะกับปลาเด็กกันนะ อืม งามอยู่ดิคอยเล็มเอาได้กิน เนี่ยเห็นปะ โอ้ยโอ้ย
มันใส่ซุปหน่อไม้เนาะ
โอ้ยกินกับเอาซะนะ บ่มักเอาไส้ดอกแต่ว่าคือว่าล่ะผู้ว่าเพิ่นเอาไส้นี่รสชาติเพิ่นจะหอม
หอม
แล้วอันสมออกสมบางต้น บางหม่อง มันสิเป็นสมแน่หน่อยนึง ผักกาดหญ้าเนาะค่ะหรือว่าผักกาดหญ้าปกติจะบ่ค่อยเห็นยามแล้งเด้แต่ตรงนี้มันอยู่น้ำของเนี่ยค่ะ ของน้ำ ของน้ำน้ำปัง ยังว่าบ้านสะเสริมพอได้กินอยู่ นี่ยังก็ได้ นกอันนี้อีกเงินเนาะ ที่ได้สิลงไปน้าปังอยู่ด้วยเนี่ย
ไปนะ
พ่อเราบอก ไปเอายังก็
รถไถ
เอารถไถขึ้นมาซอยแล้วเอาซื้อมา
เอาติดมันเลย มันไก่คือว่าก็ย่างหวัดดิ
เพื่อสิยางหอดเด้อ อืมทาน เหนือ อืมโอเคเป็นตลอดที่ตอนนี้
น่ะฝนตะกนมาไว้
ทำไมปลูกไว้จะต้มเป็นมรดกดิ
แม่น
ปลูกรุ่นเนาะปลูกอีหยังก็ได้ปลูกที่มันกินได้นะปลูกด้วย
พอแล้วล่ะ
อืมหอมอยู่ พอก็สิได้พอตัวหมด <laughs> เด้ไปไปกินกับป่นผุดคอยสิลิ้มไปค่ะมื้อนี้เฮ็ดเฮาก็ได้หลายอยู่ดอกเนาะบอมเนาะ
ได้แกงไงพุ่นครับ
กาย กายเกินคาดไปแล้วนี่
ออกอีก
หายไปพี่น้องเบิ่งแน่
นี่พี่น้อง
สิสงกรานต์ละค่ะก็ยังมีเฮ็ดให้เฮาได้เก็บอีกอยู่เนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ซะนี่แหละเด้อค่ะมื้อนี้บรรยากาศก็โอเคอยู่ล้มแต่ว่าเบิ่งเหือก็ออกหลายอยู่เอ้าเนาะค่ะอะไรก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เสริมฮักพี่น้องนะคะ